บทที่ห้า อารมณ์มีอยู่ แต่ใจว่างเปล่า การปฏิบัติให้เข้าใจความเป็นจริงของขันธ์ห้า อันประกอบจากธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ และธาตุรู้ที่มีอวิชชาผสมอยู่ ให้แค่สักแต่ว่ารู้ขันธ์ห้า หรือสังขารเกิดดับ โดยไม่หลงว่ามีตัวเราอยู่ในขันธ์ห้า ไม่มีตัวเราที่จะไปเอาอะไร ทั้งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ล้วนแต่เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ของจิต ไม่หลงยึดถือ ไม่ไหลติดไป และไม่ผลักไสอาการต่างๆ ก็จะพบใจที่ว่างเปล่า ซึ่งเปรียบได้กับท้องฟ้าที่ว่างเปล่า ที่ไม่ปรากฏร่องรอยใดๆ ของนกที่บินผ่าน ผู้ปฏิบัติธรรม มักจะมีกิเลส ความโลภ ความอยากได้ ความอยากเอา มีการคาดหมายว่าจะไปเอาอะไร แล้วหลงปรุงแต่งว่ามีตัวตนของเราจะไปเอาสิ่งที่ตัวเราคาดหมายไว้นั้น เช่น คาดหมายว่านิพพานคือความนิ่ง ว่าง สงบ ก็หลงเอาขันธ์ห้า ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่ง มาหลงปรุงแต่งว่ามีตัวตนของเรา แล้วพยายามจะเอาตัวเราไปให้ถึงความนิ่ง ความว่าง ความสงบที่ยึดถือคาดหมายไว้ การปฏิบัติเลยมีแต่การหลงยึดถือ ซึ่งเป็นอวิชชา กิเลส ตัณหา อุปาทาน เป็นการปฏิบัติตรงข้ามทางนิพพาน คือสิ้นอวิชชา กิเลส ตัณหา อุปาทาน หรือสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่น หรือสิ้นความหลงรู้สึกว่าเรามีตัวตน แล้วหลงเอาตัวตนของเราไปหลงยึดถือขันธ์ห้า หรือหลงยึดถือคนอื่น สิ่งอื่น หรืออารมณ์อื่นๆ ดังนั้น การปฏิบัติธรรม คือการมีสติปัญญา หมั่นพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า คือร่างกายจิตใจ ว่าเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งมาจากธาตุทั้งสี่ และธาตุรู้ที่ยังมีอวิชชา คือความหลงยึดถือผสมอยู่ เมื่อขันธ์ห้าเป็นสังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่ง จึงเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ต้องแตกดับเน่าเปื่อยผุพัง สลายกลับคืนไปสู่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ และธาตุรู้ เมื่อสิ้นอวิชชา คือความหลงยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนคงที่ เป็นเรา เป็นตัวเรา เป็นตัวตนของเรา หรือมีตัวตนของเราในขันธ์ห้า ธาตุรู้ก็เป็นความรู้ที่ว่างเปล่าดังเดิม ต้องอ่านใจตนให้ขาด ทุกขณะปัจจุบันว่าปฏิบัติด้วยความอยาก หรือหลงไปยึดถือว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเรา หรือมีตัวเราอยู่ในขันธ์ห้า แล้วเอาตัวเราไปยึดถืออารมณ์ที่ถูกรู้ คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ หรือมีตัวเราจะไปเอาอะไร หรือไม่ แม้มีตัวเราจะไปเอาธรรม เอาความว่าง เอานิพพาน ก็เป็นอวิชชา กิเลส ตัณหา อุปาทาน เป็นทางตรงข้ามนิพพาน แม้มีความรู้อยู่ แต่อย่าหลงเข้าไปยึดถือว่าตัวเราเป็นผู้รู้ หรือผู้รู้เป็นตัวเรา คงสักแต่ว่ารู้ จิตเขามีความคิดหรือมีอาการอย่างใด ไม่ว่าจะถูกใจ ซึ่งเป็นสุขเวทนา ไม่ถูกใจ ซึ่งเป็นทุกขเวทนา หรือเป็นกลางกลาง ซึ่งเป็นอทุกขมสุขเวทนา ไม่ว่าจะเป็นกุศล หรืออกุศล ล้วนแต่เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ของจิตหรือวิญญาณขันธ์ ส่วนจิตหรือวิญญาณขันธ์จะเป็นผู้รู้ แต่เป็นผู้รู้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว แล้วเกิดเจตสิก คือเกิดเวทนา สัญญา สังขาร ซึ่งเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ มาทำหน้าที่ร่วมทันที ก็ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น อย่าหลงเข้าไปยึดถือ เหตุที่ต้องรู้จิต หรือวิญญาณขันธ์ ผู้รู้อารมณ์ไว้ตลอดเวลา เพื่อจะได้ไม่หลงส่งจิตออกนอก ไปอยู่กับอารมณ์ที่ถูกรู้ ไม่งั้นจะหลงไปกับเขา ถึงรู้แล้วก็ไม่พยายามไปดับเขา หรือพยายามไปทำลายเขา และไม่ไปยึดเขา ดีก็ไม่ยึด ชั่วก็ไม่ยึด อารมณ์ที่ถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่ยึดเลย อารมณ์มีอยู่ แต่ไม่มีตัวเราไปยึด รู้สักแต่ว่ารู้ อารมณ์เขาเป็นอย่างไร จะสงบหรือไม่สงบก็เอาทั้งนั้นแหละ ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น เช่น เวลาเกิดอารมณ์ หรืออาการที่ไม่ถูกใจ อย่าหลงมีตัวเราไปพยายามปรับแต่งแก้ไข หรือผลักไสอารมณ์ที่เกิดขึ้น อยากให้ดับไปเร็วๆ อันนี้ไม่ถูก จะเป็นการผลักไส เกลียดทุกเวทนา รักสุขเวทนา หรือมีตัวเราหลงไปตามอารมณ์ ก็เป็นอวิชชา โดยเฉพาะจะมาหาหลวงตา พยายามเกลี่ยจิตให้ว่าง เพื่อไม่ให้หลวงตาจับได้ อย่างนี้จะปรากฏร่องรอยของการหลงยึดถือในจิต เหมือนกับคนเป็นโรคเบาหวานอย่างแรง แต่ก็แอบกินของหวานมาตลอด พอจะไปหาหมอตรวจเลือด ก็รีบไปกินยาเยอะๆ เพื่อให้น้ำตาลลดลง อย่างนี้ค่าน้ำตาลสะสมก็ยังปรากฏความจริงอยู่ ไม่สามารถปกปิดหมอได้ พวกเราใช้ชีวิตประจำวัน มีแต่หลงส่งจิตออกนอกไปยึดถือแต่อารมณ์ที่ถูกรู้ทั้งพังภายนอกและธรรมารมณ์ภายในตัวเรา แต่พยายามปกปิดไม่ให้หลวงตาเห็นแบบนี้ผิด เราจะกลายเป็นผลักไส ผิดสองด้าน คือมีตัวเราหลงตามอารมณ์ไปก็เป็นอวิชชา หลงมีตัวเราไปพยายามผลักไสให้อารมณ์หายไปก็ผิดเป็นอวิชชาอีก สุขเวทนาหรือทุกขเวทนา หรืออุเบกขาเวทนา หรืออกุศล ก็ไม่หลงมีตัวเราเข้าไปยึดถือ ต้องปล่อยวางผู้รู้ คือรู้ทุกอย่างแต่ไม่หลงมีตัวเรา หรืออย่าหลงมีตัวเราไปยึดถืออาการ หรืออารมณ์ที่ถูกใจ หรือไม่ถูกใจ คงปล่อยให้สังขารเขาแสดงกิริยาอาการขึ้นมาของเขาเอง แล้วดับไปเอง เกิดเอง ดับเอง ไม่มีผู้หลงยึดถือ ไม่มีผู้เสวย สิ้นตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่น ก็จะพบใจหรือจิตเดิมแท้ ที่ไม่มีตัวตน ไม่มีรูปร่าง ไม่มีรูปพรรณสันฐานใด มีแต่ความรู้ที่เป็นความว่าง เหมือนกับความว่างของธรรมชาติหรือจักรวาล ใจหรือจิตเดิมแท้ เปรียบเหมือนกับท้องฟ้าที่ว่างเปล่า ส่วนอาการหรืออารมณ์ต่างๆ แม้จะมีอยู่ แต่ไม่หลงมีตัวเราไปยึดถือ ไม่ไหลไปกับเขา และไม่ไปพยายามผลักไสเขา ท้องฟ้าหรือจิตเดิมแท้ๆ ใจเดิมแท้ๆ จะเป็นความว่างเปล่า อารมณ์หรืออาการที่เกิดขึ้นในใจ เหมือนกับนกหรือเครื่องบิน ที่บินบนท้องฟ้า ก็จะไม่ปรากฏร่องรอยใด แต่ถ้าหลงมีตัวเราพยายามไปทำอะไร กับสิ่งที่บินผ่านมาบนท้องฟ้า จะทำให้ท้องฟ้าเพิ่มตัวเราเข้าไปอีก ตัวหนึ่ง ก็จะไม่ว่างเปล่าจากตัวเรา เช่นว่าเราเห็นอะไร บินมา หรือผ่านมาบนท้องฟ้านี้ แล้วหลงมีตัวเราไปชอบ ถ้าชอบก็อยากได้ อยากเอา อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ หรือหลงมีตัวเราไม่ชอบ ก็อยากให้สิ่งนั้นหายไป จะหลงมีตัวเราไปพยายามไปดิ้นรนผลักไส บนท้องฟ้าก็จะไม่ว่างเปล่า จากความหลงว่ามีตัวเรา แล้วหลงเอาตัวเราไปคิด ไปปรุงแต่ง ยึดถือก็จะเกิดกิเลส ตัณหา เป็นความทุกข์ ความเครียด ความเศร้าหมอง เปรียบเหมือนเกิดเมฆฝนดำทะมึน เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ คือความทุกข์ ความเครียด ความกังวล หากมีสะสมมากเข้ามากเข้า ก็ร้องไห้น้ำตาไหลออกมา เปรียบเหมือนเมฆฝนตอนแรกก็ไม่หนาแน่น เมื่อทุกข์มากเครียดมาก เมฆฝนก็หนาแน่นมาก จนทนไม่ได้ ต้องเป็นฝนตกลงมา ถ้าไม่หลงมีตัวเราไปหลงยึดถือสิ่งใด แม้อาการหรืออารมณ์จะมีอยู่ ใจเปรียบเหมือนท้องฟ้าก็เป็นความว่าง สังขารหรืออาการ หรืออารมณ์เหล่านั้นก็ไม่ทิ้งร่องรอยไว้ในใจที่เป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่าเลย เปรียบเหมือนนกหรือเครื่องบินที่ไม่ทิ้งร่องรอยไว้บนท้องฟ้า เหมือนกับที่สุภัททะ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นพระอรหันต์สาวกองค์สุดท้ายได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า รอยเท้าที่เหยียบไปในอากาศมีอยู่หรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสว่า รอยเท้าย่อมไม่มีอยู่ในอากาศ พระสุภัททะนำมาพิจารณาคืนนั้น พระจันทร์เต็มดวงสว่างไสว พอดีมีเมฆผ่านมาบังแสงจันทร์ ทำให้มืดครึ้ม พระสุภัททะก็เข้าถึงความจริงว่า กิเลสและความทุกข์ไม่ได้เป็นของที่มีอยู่ประจำแต่เดิม ที่ต้องไปพยายามขัดออก แต่เพราะเกิดความหลงยึดถือขึ้นมา ในขณะจิตปัจจุบัน จึงเกิดกิเลสและความทุกข์จรมา เปรียบเหมือนมีเมฆลอยมาบังจันทร์ หากไม่มีความหลงยึดถือ ใจหรือจิตเดิมแท้ก็จะว่างเปล่า เหมือนอากาศอารมณ์ หรือสิ่งที่มากระทบในขณะปัจจุบัน ก็เปรียบเหมือนรอยเท้าที่เหยียบไปในอากาศ หากไม่หลงยึดถือ เป็นความรักหรือความเกลียดชัง ย่อมไม่ปรากฏรอยฉันนั้น เหมือนเมฆลอยผ่านไป พระสุภัททะก็สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่น บรรลุพระนิพพาน เป็นพระอรหันต์